ให้คนละใบนะ ใครที่จะได้กลับบ้านแล้วจะได้ใบใหญ่สุดเลย
แบบนี้อีกแล้ว หนูมีแล้วค่ะ
ผมก็มีแล้วครับ
อย่าใจร้ายกับอหมอมีหนวดนักสิ
หมาน้อยหมาน้อยน่ารักจังเลย น่ารักจังจริงด้วย
ขอให้นะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอขอด้วยขอด้วยขอด้วย ผมขอดาบวิเศษนะคะพี่หมอหนูขอกระต่ายค่ะพี่หมอสุดหล่อ
จ้าจะต้องทีละคนนะทีละคน
นี่เมื่อกี้เรียกเขาว่าอะไรเนาะ
พี่หมอสุดหล่อ พี่หมอสุดหล่อขอด้วยนะ
ขอด้วยครับ
อ่ะดาบวิเศษ
ขอบคุณดาบขอด้วย
ยอมรับความจริงเธออะหมอมีหนวด เห็นพี่หมอสุดหล่อไหมน่าสนใจกว่านายตั้งเยอะ นายไม่มีจินตนาการให้แต่สติ๊กเกอร์นายไม่เบื่อแต่เด็กๆเบื่อ
มีคนรับช่วงต่อฉันแล้วฉันไม่ต้องเหนื่อยแล้ว แปลว่าฉันตาถึงจริงๆนี่จำได้ไหมตอนที่เฮยทีมเลือกคนใครๆก็เลือกแลนลี่มีแต่ฉันที่ตาถึงเลือกมามืดอย่างแม็กซ์ไว้น่ะ
จ้าจ้าจ้าได้ผู้สืบทอดแล้วนี่ นายเกษียณได้แล้วไหนๆก็ ตกยุคไปแล้ว
ตกยุคเหรอ
สวยจังเลย
未怕他要怎发生，沿路我一个，每步足印，独处中不失安全感。